สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Altis 1.6G ปี 2016 นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆ มารีวิวค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถคัดเกรด A นะคะ มีคุณภาพรับประกันโครงสร้าง ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0642539366 นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน 5 กไก่ยยักษ์ 9738 กรุงเทพมหานครค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม มาพร้อมกับไฟหน้า multi reflector ค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ทุกบานเลย ภายในนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ สวยๆเลย มาพร้อมเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ เบาะหนังสวยๆเลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยค่ะ เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจน ภายในนะคะ สวยๆเลย ภายในไม่มีช้ำเลยค่ะ อันนี้ในฝั่งของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ลูกค้า โลโก้ตัวอักษรนะคะ ติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจนเลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้ 2 จุดด้วยนะคะ ลูกค้านะคะ ได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน 5 กไก่ยยักษ์ 9738 กรุงเทพมหานครค่ะ กระจกเดิมนะคะ จากโรงงานทุกบานเลย รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ กระจกเดิมนะคะ ทั้งคันเลย เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 160,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง เครื่องเล่น CD นะคะ ภายในใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้าภายในไม่มีช้ำเลย สวยๆเลยค่ะ คันนี้สวยๆเลย ราคา 399,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยนะคะ แต่ฟางพาดูโครงสร้างด้านหลังนิดนึง ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะคะ ลูกค้าหัวน็อต ที่ฝากระโปรงหลังนะน็อตไม่มีถูกไขเลย รอยซีลนะคะ รอยซีลเดิมโรงงานนะ หัวน็อตสวยๆเลยค่ะ ภายในนะคะกว้างๆเลย รอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆแบบนี้นะคะ รับประกันเลย ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ ท้ายเดิมนะคะคันนี้ท้ายเดิม โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบทุกตัวนะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2016 นะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 160,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคา 399,000 บาทค่ะ เดี๋ยวฟางพาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยค่ะ ในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้าคันหน้าสวยๆเลยนะคะ คันหน้าไม่มีคดไม่งอเลย สีมาจากโรงงานนะคะ ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ไม่มีไหลมีเยิ้ม ไม่มีคราบน้ำมันเลยค่ะ แผ่นกันความร้อนนะคะ สติกเกอร์มอก.นะคะ ติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจนเลยสำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ ลูกค้าของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0642539366 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เบอร์นี้มาก็ได้นะคะ ลูกค้ายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลย ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ